สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขวัญก็จะพาทุกคนมารีวิวมาม่าถ้วยร้อนนะคะ เพราะว่าเห็นเขากินกันแล้วเห็นเขาบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองทำดูค่ะ ไปตามดูกันเลยนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นมาม่าถ้วยร้อนที่ขวัญสั่งมานะคะ ซึ่งรสที่ขวัญสั่งมาก็จะเป็นรสชาบูน้ำดำค่ะ ซึ่งวันนี้ขวัญจะมารีวิวรสนี้ เพราะว่าที่เคยกิน เพราะว่าเคยกินมารสนี้โอเคที่สุดสำหรับขวัญนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบที่เขาให้มาในกล่องนะคะ ก็จะมีช้อนส้อม แล้วก็ซอสน้ำดำ แล้วก็มาม่า ส่วนตัวในในตัวมาม่านะคะ จะมีเห็ดหูหนูแถมมาให้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวทำความร้อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ใส่ส่วนผสมลงไปในมาม่าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำลงไปในถ้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะเติมน้ำให้พอดีกับขีดที่เขากำหนดเอาไว้นะคะ นี่ แล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะรอ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว และเดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะคะ ค่ะ เราก็ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันในกล่องนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหน โอ้ยนี่ค่ะทุกคน สีน่ากินมากค่ะ นี่ โอ้ยมันช้อนไม่ขึ้น นี่ค่ะ เส้นอาจจะแข็งๆนิดนึง นี่ค่ะ แล้วหมูก็สุกด้วยนะคะ อืม สีน้ำก็เข้มข้นค่ะ สีก็จะหนีสีจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันต่อเลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารับประทานกันนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของมาม่า รสชาติน้ำก็จะออกแบบ หวานๆเค็มๆนะคะ เห็ดก็จะแบบออกจากกรุบๆนิดนึง แต่ไม่ใช่ไม่สุกนะคะ แต่เหมือนเขาออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของมาม่า เดี๋ยวจะแทรกรูปเอาไว้ข้างข้างหน้านะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามดูเพื่อนอีกสี่คนกันนะคะ ว่าเขาจะรีวิวอะไรบ้าง บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ เรารับประทานกันเสร็จแล้วนะคะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากลองชิมไปหาซื้อได้นะคะ รสชาติก็อร่อยใช้ได้สมกับราคาอยู่ค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าพวกเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรค่ะ บ๊ายบายค่ะ